ผมอยากจะพูดสักนิดหนึ่งว่าการเมืองในปัจจุบันนี้เนี่ย มันถึงจุดที่น่าเป็นห่วง
ครับ
เพราะคุณก็ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับว่าพรรคพลังประชารัฐ มีอะไรเกิดขึ้นภายในพรรคบ้าง
ก็ลาออกกันครึ่งเหนือกรรมการบริหารพรรคเพื่อจะเลือกกันใหม่และคาดว่าจะเลือกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นเป็นหัวหน้า
ผมอยากจะเชิญชวนคุณมองย้อนกลับไปแต่ต้น
ครับ
คุณก็จะเห็นความจริง พรรคพลังประชารัฐเกิดขึ้นได้อย่างไร
เพื่อนสมคิดไปจดทะเบียน
เกิดขึ้น จริงๆแล้วก็เป็นพรรคของ คณะที่ทำรัฐประหารนั่นแหละ
ครับ
แต่ให้กลุ่มของคุณสมคิดรวมทั้ง ที่เขาเรียกว่าอะไรนะสี่กุมาร
สี่กุมารฮะ
สี่กุมาร
คุณอุตมะคุณ สนธิรัตน์คุณสุวิทย์แล้วก็คุณกอบศักดิ์
เข้าไปออกหน้าเพราะว่ามันไม่อยากให้ชัดเหมือนในสมัยก่อน
ครับ
เหมือนรสช.ก็ดีเหมือน
อืม
สมัยจอมพลถนอมก็ดี พอทหารที่ทำรัฐประหารแล้วไปตั้งพรรคการเมืองเนี่ยมันจะมีปัญหาทุกที
อืม
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ <coughs> ก็คุณสมคิดก็ดีกับกลุ่มสี่กุมารนั้นออกหน้า
ครับ
แต่พอสี่กุมารออกหน้าแล้วสี่กุมารก็ได้มาเป็นรัฐมนตรีซะสามกุมาร
ครับ
และรัฐมนตรีที่สำคัญ
อืม
เสร็จแล้วคุณก็รู้ว่า พรรคการเมืองเนี่ย ที่คนเข้ามารวมกันเนี่ยมันมารวมกันด้วยอุดมการณ์หรือเปล่า
<laughs>
ถ้ามันไม่ได้มารวมกันที่อุดมการณ์ แต่มันมารวมกันที่ผลประโยชน์ คุณก็จะเห็นว่ากลุ่มสามมิตรบ้างกลุ่มนั้นบ้างกลุ่มนี้บ้างมันมีมุ้งเล็กๆเข้ามาเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ละมุ้งเนี่ยในระบบอุปถัมภ์มันก็จะต้องมีระบบเลี้ยงลูกน้อง
ครับ
ถ้านายมีอำนาจและนายไม่ให้ลูกน้องไม่เลี้ยงลูกน้องเนี่ย นายนั้นเนี่ยก็จะเสื่อมไป
ครับ
คุณก็จับมุ้งต่างๆมาดูกันแล้วกัน
อืม
มุ้งคุณสมคิด มาสี่กุมาร แล้วก็มีฐานคนอื่นสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนและเคย
ไม่มาก
เกื้อกูลเคยแจกมากน้อยแค่ไหน
ไม่มาก
ส่วนกลุ่มอื่น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสมศักดิ์เทพสุทิน
สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
กลุ่มสุริยะ จริงๆแล้วสมศักดิ์กับสุริยะเนี่ยเขาซีกันมาตั้งแต่กิจสังคมนะครับ
ครับ
เขา ตีกอดคอมาอยู่พรรคเดียวกันตลอดจนมาถึงไทยรักไทยก็ใช่มาเพื่อไทยก็ใช่มาพลังประชารัฐก็ใช่
อืม ครับ ก็ยังใช่นะฮะมีกลุ่มเพชรบูรณ์ของสันติพร้อมพัฒน์มีกลุ่มโคราชของวิรัชรัตนเศรษฐ์มีกลุ่มกปปส.
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพอคุณวิเคราะห์ได้ว่ามันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้ แต่กลุ่มอื่นๆเนี่ยเขาดูแลลูกน้อง
อืม
เดือนหนึ่งเนี่ย ขี้หมูขี้หมาก็เดือนละ300,000
ครับเงินเดือน
ต่อคนเหรออาจารย์ครับ
ต่อคนครับ
ต่อคน
โอ้โห
ผมไม่ได้บอกกลุ่มไหนให้นะคุณก็ไปคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับหรือจะทุกกลุ่ม
ได้ยินมาเหมือนกัน <laughs>
เพราะฉะนั้น พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแต่กลุ่มที่มันไม่ให้
ครับ
มันจะอยู่ได้ยาวไหม
ไม่ยาวสิครับ
เพราะ พรรคมันไม่ได้รวมกันที่อุดมการณ์แต่มันยึดโยงกันด้วยผลประโยชน์
ครับ ครับ
พอเป็นเช่นนี้ ก็จะต้องมีการยึดพรรคใหม่ปรับใหม่เพราะขณะนี้มันเลิกเหนียมกันแล้ว
ครับ
เอาลุงป้อมขาใหญ่ขึ้นมาเป็น
อืม
หัวหน้าพรรคดีกว่าไหม
ครับดีกว่ายังไงฮะ
อ้าวก็ตัวจริงไม่ใช่เหรอครับ
<laughs>
แล้วก็เอาพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
ลอยอยู่ให้เป็น ผู้ดี
ไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องพรรคการเมืองผมไม่เกี่ยวไปจัดการกันเอาเอง
อืม ครับ
คุณจิตรกรเคยเห็นธุรกิจเมืองไทยไหมครับการเมืองเมืองไทยกับธุรกิจเมืองไทยนี่เหมือนกันเป๊ะเลย
ยังไงฮะอาจารย์
เขาจะมีตัวดีกับตัวร้าย
ครับ
ตัวดีเนี่ยเป็นพระเอกทำอะไรที่มันดูไว้เนื้อเชื่อใจมันดูดี
อืม ครับ
ส่วน dirty job ฉันไม่รู้เรื่องคนอื่นไปทำ
อืม ไม่เกี่ยวกับฉันเลย
แต่เขาจะทำงานคู่กัน
ครับ
ระหว่างพระเอกกับผู้ร้ายระหว่างขาวกับดำและ
อืม ครับ
พอทำงานคู่กัน เวลามีอะไรก็ออกหน้าคน เพราะฉะนั้นคุณลองดูนะครับโพลจึงออกมาว่า พลังประชารัฐเสียงตก
ครับแต่ประยุทธ์เสียงดี
แต่ประยุทธ์เสียงดี
ครับ
คุณว่าใช่ไหม
ใช่โพลมันออกมาอย่างนั้น
มันเป็นอย่างที่คุณพูดไหม
ครับ
เพราะประชาชนยังมองไม่ออกว่า พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยเขาแบ่งงานกันทำอย่างไรหรือเปล่า
แล้วเวลานี้เนี่ยแฟนคลับพลเอกประยุทธ์ก็เฝ้าด่าไอ้พวกสสในพลังประชารัฐ
พอเป็นอย่างนั้น <laughs> ก็ต้องวิเคราะห์อีกอันหนึ่งด้วยก็คือพลเอกอนุพงศ์
ครับเงียบๆนะฮะ
พลเอกอนุพงศ์เป็นคนเงียบเป็นคนสุภาพเป็นคนเรียบร้อยแต่ลึก
อืม ครับ
พลเอกอนุพงศ์เป็นเสนาธิการที่ลุ่มลึกมาก
ครับ
คุณว่าเหมาะมากสามทหารเสือ
มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวพอดีพอดี
โอ้ลงตัวมากๆเลย
อาจารย์ครับแต่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเขาให้สัมภาษณ์เมื่อวานว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่พรรคเขามันคือการเจียระไนทรายให้กลายเป็นพลอยนะครับ
ครับ อืม
การอะไรนะ
เจียระไนทรายให้กลายเป็นพลอย
อ๋อ
<laughs>
<laughs> เหมือนการเมืองของอังกฤษ
ไม่เขาบอกว่ามันตกผลึกแล้วก็เลยต้องเจร
มันตกผลึกแล้ว
ต้อง
ไน
ก็เลยจะต้องเจียระไนให้มันสวยขึ้น
เดินไปข้างหน้า
เขาอยากจะพูดยังไงเขาเตรียมมาเรียบร้อยแล้วผมฟังสำนวนนี้มันเป็นสำนวนที่เตรียมมาจากบ้าน
ครับ เขามีที่ปรึกษาดีนั่งอยู่ข้างๆเลยครับเป็นอดีตผู้สื่อข่าวช่อง8
จ้ะ ทีนี้ ถ้าคุณดูเนี่ย พลเอกอนุพงศ์จึงอยู่ในกระทรวงมหาดไทยตลอด
ใช่ ไม่มีแรงสะเทือนเลย
ยืนยาวนาน เพราะพลเอกอนุพงศ์จะคุมต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจเทศบาล
แล้วก็เอาอยู่ด้วยเอา
ใช่ครับ
ตัวผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหลายอยู่ด้วยอยู่หมัดด้วย
เอางบก็อยู่ครับ
โครงการเยอะมากครับ
<laughs>
ล่าสุดนี่ก็เรื่องของจ้างคนเนี่ยนะฮะ 4-3 เดือนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเห็นภาพอย่างนี้ ผมว่ามันเป็นความฉลาดที่ลงตัวสำหรับสามคนนี้
ครับ
แต่ในพรรคเนี่ยมันวุ่นวายก็ต้องเอาพี่ใหญ่เป็นคนเข้าไปจัดการ
เป็นคนเดียวที่มีกำลังทั้งภายนอกภายในจะจัดการได้
แต่นี้เมื่อเข้าไปจัดการวิธีนุ่มๆก็คือเอากรรมการบริหารพรรคลาออกสักจำนวนหนึ่ง
ครับ
อีกจำนวนหนึ่งก็ยังเอาอยู่ไว้อย่างนั้นนะ แต่ว่ามันมีมากกว่านั้นนะแต่เอาไว้แค่นั้นก่อน
เพราะมันต้องไปคุยกันกับอุตมะอีกทีหนึ่งในการจัดประชุมใหญ่ระเบียบขั้นตอนจะเป็นไง
อย่างที่คุณวิจารณ์ไปเมื่อเช้านี้ผมก็ฟังคุณอยู่เหมือนกันนะคุณ
ครับ <laughs>
จิตรกร ตอนนี้เอาล่ะ คำถามคือว่าแล้วรัฐบาลจะเป็นยังไง มันจะมีสองทางทางหนึ่งก็คือปรับครม.ถ้าปรับพรรคเสร็จเรียบร้อยมันก็คงต้องปรับครม.
ครับ ครับ
เพราะพรรคคุณอนุทิน ชื่อพรรคอะไรนะ
ภูมิใจไทยครับ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยเขาก็
ได้เสียงเพิ่มขึ้น
ร่ำอยู่ว่าเขาได้จำนวนคนย้ายมามากขึ้น
ครับ
61
ขนาดประธานกรรมาธิการยังไปทวงกับสภาไปทวงคุณชวนใช่ไหมครับ
พรรคก้าวไกลก็คืนให้นะ2เก้าอี้
แล้วก็รัฐมนตรีเนี่ยเขาจะไม่วิ่งเลย และประชาธิปัตย์
กรรมาธิการยังวิ่งเลยนะ
ก็
<laughs> ลดลง
นอกจากลดลง
สัดส่วนลดลง
อาจจะมีการปรับเปลี่ยนคนหรือเปล่า
ต้องปรับครับต้องปรับ
ต้องปรับครับ
<laughs> คือไม่ปรับไม่ไหวฮะอยู่ยังไง
สัญญาใจ
คือ
และคำถามคือ
สัญญาใจก็เรื่องนึงแต่ผลงานนี่ก็ต้องอีกเรื่องนึงด้วยเหมือนกัน
และคนก็ ไปนั่งดูด้วยว่า ทำไมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณทักษิณจึงรอดคดี
ครับ เขาคิดกันตั้งแต่ว่าทำไมยิ่งลักษณ์หนีออกไปได้แล้ว
ทั้ง <laughs> แหมคุณเติมให้ผมเห็นภาพชัดขึ้นอีกนะ
<laughs>
เพราะเป็นอย่างนี้ ก็เลยมีข่าวออกมาว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย
พปชรบวกพทได้ไหมอาจารย์
จะมีโอกาสที่จะเอาเพื่อไทยเข้ามาร่วมไหม แต่ว่าตรงนี้คือโจทย์ที่ไม่ง่ายเพราะเพื่อไทยมันใหญ่
ครับ
จำนวนคนมันเยอะ
และสภาพเดียวกับพลังประชารัฐเลยหลายก๊กหลายมุ้ง
ถ้าเพื่อไทย ถ้าเอาเข้ามา ก็มีทางเดียวก็คือจะต้องเอาประชาธิปัตย์ออกไป
ครับ
และจะต้องเอาภูมิใจไทยออกไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยตำแหน่งเนี่ยมันแบ่งไม่ลงตัว
แล้วแฟนคลับลุงตู่จะไม่ด่าวดิ้นขาดใจลงกับที่เหรอครับอาจารย์
เพราะมันแย่งกันมากเลย อ้าวอันนั้นก็เขาก็ต้องมีวิธีหาทางออกเข้าไป
แต่คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์เขาออกมาปฏิเสธแล้วนะครับบอกว่าทำอย่างนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนต้องผ่านผมไปก่อนถ้าผมอยู่ไม่มีทางแน่นอน
ก็ผ่านคุณสมพงษ์แน่นอนครับ
นะฮะ
แต่ว่าในที่สุด
เพราะว่าคุยกันอยู่ทุกที่ห้องรองประธานสภาทุกวัน
แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยผมคิดว่าเพื่อไทยคงไม่ได้ไปหรอกครับ
ครับ
ครับ
แต่ใช้สไตล์งูเห่าจะดีกว่า ก็คือว่า
อยู่พรรคนั้นแหละ
ยังเป็นพรรคอยู่อย่างเงี้ยเป็นพรรคฝ่ายค้าน
แต่โหวตให้ก็แล้วกัน
แต่ถึงเวลาถ้าไม่โหวตให้ก็จะ
งดออกเสียง
ขาดการประชุม หรืองดออกเสียง เข้าใจไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากกว่าที่จะเข้าไปด้วยร่วมด้วยซ้ำ
ซึ่งมันบริหารจัดการยาก
มันบริหารจัดการยากเพราะว่า มันไม่สามารถจะไปส่วนเดียวได้
ครับ
ยกเว้นถ้าคุณจะเอาโมเดลเศรษฐกิจใหม่
มาส่วนหนึ่งอยู่ส่วนหนึ่งแล้วแต่เธอสิ
มาส่วนหนึ่งอยู่ส่วนหนึ่งอันนั้นก็ จะพูดว่าไม่อายก็ไม่รู้จะพูดไงผมก็ไม่อยากจะพูดคำว่าไม่อายนะครับ
หน้าด้าน
เอ๊ะอาจารย์ครับผมฟังมาแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเหมือนกับว่าการควบคุมหรือว่าการดูแลเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยอยู่มือแล้วการดูแลเรื่องของแฟนคลับเนี่ยเดี๋ยวบิ๊กตู่เอาอยู่อยู่แล้วเรื่องของพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวบิ๊กป๊อกเขาจัดการได้อยู่แล้วล่ะแต่ปัญหาคือเรื่องการเมืองเนี่ยนะฮะเรื่องของพรรคการเมืองต่างๆภายในภายนอกพรรคร่วมเนี่ยยังคงเป็นปัญหาสำหรับทีมนี้อยู่คสช.เก่าอยู่
ครับ ภายใน 3 ปอ
ถูกต้อง ผมคิดว่าที่คุณสรุปเมื่อสักครู่เนี่ยถูก เพราะอะไรครับ ถ้าจิตรกรจำได้ผมเคยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กับคุณตั้งแต่ต้น
ครับ
ว่าพรรคการเมืองที่สักแต่ว่าเอากลุ่มคนนั้นเข้ามากลุ่มคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะให้ได้จำนวนสส และในที่สุดพอถึงจุดหนึ่ง มันก็จะเรียกมันไม่มาฟรีๆผมเคยพูดคุณจำได้ไหม
จำได้ <laughs> มันมีค่าเดินทางครับอาจารย์ใครจะเดินทางมาฟรีเราไม่ใช่มาทอดกฐิน
พอถึงจุดหนึ่ง นะ <laughs> เสร็จแล้วพอถึงจุดหนึ่งเขาก็ทวงอยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่
ครับ
แล้วทีนี้นะมันก็จะพังก็พังก็เพราะตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าลุงป้อม
ครับ เอาอยู่
มีบารมีมีทรัพยากรเยอะก็อาจจะเอาอยู่
ครับ
คุณดูซิว่าธรรมนัสเนี่ย ยังมีซุ้มเสียงเปลี่ยนไปธรรมนัสยังถอย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเอาละธรรมนัสเขาก็เป็นมีมุ้งของเขา
เขาก็ต้องหาที่อยู่ที่ยืนเหมือนกันครับเรื่องเขาเยอะ
มีกลุ่มของเขา เรื่องเขาเยอะ
<laughs>
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องอาศัยบารมีลุงป้อมนะครับ
ถูก
บารมีและทรัพยากรลุงป้อมซึ่งมีเยอะก็คงจะไม่มีปัญหามั้งครับ
ครับ
แปลว่าผู้จัดการตัวจริงนี่คือพลเอกประวิตรไม่ว่าจะเรื่องของการตรวจสอบองค์กรอิสระรวมไปถึงเรื่องของพรรคการเมืองพรรคร่วมต่างๆ
ผู้จัดการในสภา
ครับ
รวมทั้งวุฒิสภา
อืม
เอากันพูดให้มันชัดไปเลยไหม
ครับ <laughs>
<laughs>
อย่าเอาแต่เพียงแค่สสหรือพรรคพลังประชารัฐเท่านั้น
ครับ
แต่แกคงไม่ไปหักน้องชายแกเป็นนายกแทนใช่ไหมฮะ
ก็คงลำบาก
อืม
ผมคิดว่าท่านรู้ตัวดีว่า
ครับ
ประชาชนเนี่ยไม่ค่อยรัก
อืม
ต้องมีพลเอกประยุทธ์
คุณสังเกตดูแม้ในธุรกิจหลายอย่างเนี่ยผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อมันตำใจคนนะ <laughs> คนหนึ่งเป็น เล่นบทผู้ดีอีกคนหนึ่งเล่นบทผู้ร้าย
ครับ อืม
คุณจะให้ผู้ร้ายเนี่ยสลับตัวมาเป็นผู้ดีเนี่ยคนมันไม่รับ
มันยาก ใช่ใช่
และเกมมันเสียหมดเลยมันต้องไปเปิดหน้าถูกไหมครับ
ครับ ถูกครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นกันไปอย่างเงี้ยคนที่เป็นเล่นบทร้ายน่าเห็นใจนะครับก็เล่นต่อไปอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
แต่บทร้ายก็ได้รับประโยชน์บางอย่าง
อืม อืม
ถูกไหมครับ
อาจารย์ครับสรุปหน่อยครับว่าตกลงแล้วตอนนี้เนี่ยการเมืองของประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ในจุดตรงไหนครับ
จุดไหนแล้วมันจะไปดีหรือไปชั่วต่อไป
ผมคิดว่าการเมืองของประเทศไทยขณะนี้ เลวร้ายกว่าก่อนที่เราบอกว่าต้องปฏิรูปการเมือง
ครับ
พรรคการเมืองเลวร้ายไปเยอะ พรรคประชาธิปัตย์ก็อ่อนยวบลงไป
ครับฝ่ายค้านก็ไม่ค่อยแข็งแรง
และ ฝ่ายค้านก็ไม่แข็งแรง
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลก็ลวนเลและทุกอย่างนั้นกลายเป็น ผลประโยชน์เป็นใหญ่
องค์กรอิสระก็มีปัญหา
ใช่ การเมืองขณะนี้ยวบมาก
ครับ
ดูแล้วน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง
อืม
และถ้าเกิดเดินไปเดินมาแล้วมีปัญหา คำถามคือ ลุงตู่ที่บอกว่าไม่รู้เรื่องพรรคการเมือง
ครับ
จะยุบสภาไหม
อืม
เมื่อปรับครม.แล้ว
อืม
ครับ
ในที่สุดจะยุบสภาไหม
อือฮึ
ครับ
คุณก็ต้องลองดูจังหวะนั้นว่า บรรดาสสทั้งหลายกลัวที่สุดคือยุบสภา
ครับ
เพราะ ยุบสภาเลือกตั้งมันต้องใช้เงิน
ครับ
อืม
ตอนนี้สสทั้งหลายเนี่ย รู้ว่ากลัวลุงตู่อยู่อย่างเดียว ลุงตู่ยุบสภาหรือลุงตู่บอกกูไม่เอาแล้วกูเลิกเล่นการเมือง
อืม ไปละ
คนที่แสดงเป็นพระเอก คนเป็นผู้ดีกูไปแล้ว
อืม อืม
พรรคพลังประชารัฐก็พินาศทันที
ไม่เหลือพรีเซนเตอร์อืม
ไม่มีพรีเซนเตอร์ไม่มีจุดขาย
ครับ
และถ้าสมมุติว่ายุบสภา ด้วยเหตุผลหลังจากปรับครม.แล้วมันมีปัญหานัก เอาประชาธิปัตย์ออกไปเป็นเสียงข้างน้อยก็ได้
อืม
แล้วไปไม่ได้ยุบสภา
ครับ
มันก็อยู่ที่ว่า คุณต้องกลับมาดูเรื่องโควิด
อืม
โควิดเนี่ย พลังประชารัฐไม่ได้คะแนนนะครับ
ครับ พลเอกประยุทธ์ได้
แต่ลุงตู่ได้คะแนน
ครับ
อืม
เพราะคนไม่แยกระหว่างลุงตู่กับทีม
อืม
ทางสาธารณสุขทีมทางการแพทย์
สบค
แต่คนจะเหมารวมว่าโอ้ เพราะลุงตู่เห็นไหมเราติดเชื้อน้อย
อืม
ครับ
ลุงตู่ได้คะแนน
ครับ
แต่พลังประชารัฐไม่ได้คะแนน
อืม
ครับ
คราวนี้ถัดออกไปเนี่ย มันจะเป็นยังไง
อืม
เมื่อพลังประชารัฐไม่ได้คะแนนการเลือกตั้งยุบสภาสมมุติว่ามันต้องเลือกตั้งใหม่ด้วยเหตุอะไรก็ตาม
ครับ
พลังประชารัฐ ยังจะแพ้เพื่อไทยอยู่อีกหรือเปล่า
อืมเพราะที่ผ่านมาแพ้อยู่ครับ
อันนี้ ก็ต้อง เขาก็ต้องคำนวณแล้วสิทีนี้ยุ่งแล้วสิ
อืม ครับ
ลุงตู่เนี่ยที่คราวที่แล้ว คนเลือกพลังประชารัฐ เพราะคนกลัวทักษิณจะกลับมา
ใช่ครับ
และก็คิดว่าทหารเท่านั้นที่จะเอาชนะ
ทักษิณได้
ทักษิณได้ เพราะฉะนั้น
เลือกความสงบจบที่ลุงตู่
ทิ้งหมด
ก็เลยบริหารประเทศด้วยความจริงใจ
ทิ้งหมด ทิ้งประชาธิปัตย์ทิ้งหมดทิ้งคนอื่นหมด เทไปให้พลังประชารัฐเพราะเชื่อว่าทหารเท่านั้นที่จะเอาทักษิณอยู่
ครับ
เอาระบอบทักษิณอยู่ เพราะฉะนั้นพอไป เที่ยวนี้ เลือกแล้วโอ้มันชักมีปัญหา ก็ต้องคิดกันแล้วครับว่า ไอ้การ ผีทักษิณเนี่ยมันจะไปสร้างคะแนนให้ทหารได้อีกต่อไปหรือเปล่า
เออ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คุณจะต้องไปนั่งคิดต่อไปนะครับ
ครับผมวันนี้
ครับ
หรือว่า
ขอบพระคุณครับ
รัฐบาลนี้เขาจะอยู่ครบ4 ปี
เออ
ถ้าเขาลากกันต่อไป มันจะอยู่ได้ไหม4 ปีเหมือนกับที่บางคนเขาพยายามจะบอกว่าอยู่ครบ4
อืม
ปีแน่นอน
ครับ
เมื่อวานนี้คุณสมศักดิ์ก็บอกแล้วไงคุณจะไปคิดไปไกลอีกตั้ง3
ครับ
ปี
โหนก็บอกสินแสก็บอก <laughs> เอาละ